สองเราสิเป็นไปได้บ่
ต่อไป
อะไร
รสช็อกโกแลตอะ
หืม
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
แล้ว
ช็อกโกแลต แล้วเป็นช็อกโกแลตอะ
ใครสอนเพลงช็อกโกแลตคะ
ไม่รู้ดิ มามี่ให้สอนอะ ยายแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลให้สอน แม่สอนด้วย แอปเปิ้ลอะ ไม่ใช่แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอป
ไม่ใช่แอปเปิ้ล
อ้าว
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ร้องยังไงอะร้องให้แม่ฟังหน่อย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ
มีร้องเพลงปะ อะไรอะ เจอลำไยไหทองคำใช่ปะ ร้องเพลง ดึงดึง ดึงดึงดึง เอาไม่ใช่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกแล้ว ร้องไงล่ะไงล่ะช็อกโกแลตอะ ผมแห้งแล้วนอนแล้วนะคะถึงแล้วนะ บ๊ายบาย